ยายังบ่ได้
ที่โพด
ที่แล้วบ่ซ้ำนั้นแล้วบ่แห้งที่แล้วบ่ได้ดีน่ะเจ้าจะสิไป
ห้างโพด
เออ ยับเขาอีกไม่พอมึงเข้าไป
Yes sir
เออไอ้สั้นน่ะลูก
ปัดไปปัดมา
คำพูดได้ตาลนี่
สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะพบกับซอนน้องอูล้องชาน หลังจากที่มาแต่เช้าพุ่นละกะ จนว่ากินข้าวสวยแล้วเนาะฝนหากะเช้าตกบัดนี้พวกเฮาก็สิพากันไปซักข้าวกาเนาะซักเอาเด้อบริวารอยู่บ้านน้องอูน่ะซึ่งอยู่ทางภาคใต้นี่เขาเจ้าจนดำนาแล้วแล้วเนาะบ้านน้องอูยังบ่ได้ซักข้าวกา
ลูกค้าได้โปรดยื่นน้ำให้ข้ากินเถอะ สบายดีทุกคน
เย็นน้ำให้องค์หญิงตุ๊กกินนะคะ
ซักซาอยู่ได้เดี๋ยวขดน้ำสาดหัวเลย
พูดดีๆเลยจะพูดด้วยน้ำตา เกอ เกอ
โป่งมานะเปิดโปะ
ไปไปดิ
อืม อันนี้เป็นอันตัก เขาทุกคนไว้ใส่เขา
แมน ซักอยู่บ้านอยู่อัน แบบอยู่ทางอื่นเขาเจ้าที่แบบว่าว่านกาเอาขนาดแบบไทยแล้วก็ คาแล้วก็ว่านกาแต่ว่าบ้านน้องโอหันบ่มีน้ำแล้วก็เลยได้ซักข้าวกาเอา ซักข้าวกาเอา
ถ้าเอาโลกง่ายได
สมอง
อืม ถ้าเอาโลกง่าย
เออ เออบ่เคยอ่ะเออบ่เคยลกกาแบบที่เขาเจ้าที่เขาเจ้าอันจะเชื่อที่เขาเจ้าว่านบ่เคยลก
เฮาเคย
เอาโลกง่ายนะมัน
เคยลกกับสมอง
เคยบอก
อืม
ลกของเพิ่น
กามักคาด
ไล่คนข้อสติก็เคย
ไม่เคยเฮ็ดว่ะ
ของแม่เฮาบ่เคยว่าน
บ่เคยแล้วลกของเพิ่นว่ะ <laughs> ลูกชิวละมึง
นี่
เออ ว่าเขาว่าเคยแต่
จะบ่เคย
มันโลกง่าย
แล้วทุกคนตอนนี้ก็
ไม่ใช่เป็นมีเด็กกาบ้านนะ
ฝนก็ได้ออกไปละเบิ้งภูผาป่าไม้ทางฟางนี่เห็นมั้ย
อืม
ต้องงามค่ะแต่ โอ้มีหมอกเลยเนาะ โอ้เพื่อสตอนน้ำข้นเนี่ยนะ
โอ้ยนี่เราเยอะมากๆอ่ะ มา
หนักใช่ไหม
หนักอยู่จ้า
หนักใช่ไหมคะ
มา อึ๊บ ไป
พอซักผ้าละ
มากิ๊ก
ไอ้บิ๊กนี่มานาสบายเนาะ เอาเบอร์เกอร์กับบ่สบายนะ แท้
<laughs> ให้เอาเบอร์เกอร์นี่บ่เอาดีกว่า
เอากับอีแม่สามคนนี่ก็บ่สบายได้
อู้ใส่ข้าวกามันบ่คือใส่ข้าวไห้ เบิ่งบรรยากาศทุกคนพุ่น ภูผาป่าดง
คันลกให้นี่บ่มีคนใส่ล่าง
ดงพานาเป็นนาอ่อนซอน
คันค่อยอันก้านที่เฮ็ดนี่แหละเฮาก่อน
ทุกคนเห็นคลิปอ่าน้องไปเบิ่งที่คลิปน้องตุกเด้อพวกอู้กุกกิ๊กกับตุกเว้าภาษาอีสาน ตุกจ้า อันนั้นไม่ยังอันเจ้าอันอันเจ้าหิวหัน
อันที่ยังเกาะแต่พี่เจ้าซะที่ยังเกาะ
เอาอีสานบ่ได้เว้าสิได้
ไว้ซาตรงนี้เถอะ
อันหิวหันมันยังไม่มีเอ็นอีหยังจ้า
อันหิวนี่บ่
น้ำบ่จ้า
แม่นจ้า
ตอนนี้พ่อน้องตุ๊กเพิ่นกะกำลังอันซักเข่าซักข้าวกาอยู่จ้า แม่น้องกุ๊กกิ๊กก็เพิ่งตื่นจากการบรรทม
ตาบูบตาโป๊บ
<laughs> น้องกุ๊กกิ๊กก็หาตื่นจากการบรรทม อ่ะเข้ามามา
บ่มีอารมณ์พี่ชาย
ไม่มีอารมณ์เลย
ไทยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเป็นที่ไหน
เออ ซักข้าวกาเอา
อันนี้ไผ่เป็นอยู่สัน
ว่านไทยละว่าน
เขาเฮ็ดกาก้าอยู่นา
อืม
พอผิดยัง
อืม ตรงก่อใหญ่แล้ววะไทยเต็มไปเลย
โบ
นี่ทุกคน
ลกยากก็พอ
เฮ็ดเป็นหูแล้วนี่เนาะ ดินกำลังอ่อน
ดินอ่อนดี อ่อนโพดมั้ง
อืม
แม่แค่มาแม่ตอนฟอดบกตกนี่น่ะ
โอ้ นี่
มาแต่เช้านอนซอยอยู่ว่าตาบูดตาโปกินอันนั้นกินอันนี้
คันเอาซักจั่งซี้มันลกง่าย
มันฝนตกเฮ็ดเวียกบ่ได้
อืม ข้าก็มาใส่ เข้าอันเดอร์คอ
เข้าอีหยังบุอัน
เขาแพ้
บ่แม่นบ่แม่นข้าวแพเด้
เข้าอันเด้อ
ข้าวอีหยังเนาะ
ใส่แบบนี้อะทุกคน จึงปะจึง
ตัวใส่น้อยแท้
ใส่หน่อยโพด
น้อยโพด
ป้าน้อยพูดพอ
อืม เออใส่เต็ม
อืม
อืมใส่เต็ม
เกือบเต็มหลุมไปรถนะ มันจะขึ้นมาเป็นกอเดี๋ยวเฮาอันนี้
เอาเอากู
มันตั้งบ่สมดุลเนาะเวลาอัน เวลาอันใส่เข้าให้ว่าใส่ลายว่าใส่เข้าอันกาว่าใส่น้อย
อืม อืมใส่ หลายๆ
แม่ใส่ไล่ๆซะว่าแม่ โอ้
เต็มหลุมนะ
เต็มลุ่ม
อืม
เสื้อกลางก็ว่าเสื้อกลาง
แม่กูกำลังมาวะ
อืม ก็อีแม่บอกอีเพื่อบอกว่าเสื้อเกือบเต็มคุ้ม
ที่แต่พอมึงข้างพูด
มันซักยากมันมัน ดินมันเจือนใส่กัน
ซักเขาให้แล้วอันที่ว่าซักเขากะ
มันอัน ดินมันหลวมดิ
ตัวกูไปยากแล้ว
ห้ามหัวสกุล
ห้าง
ห่างอยู่ทำนี่ตัวดินมันหลวม
ปกติให้มันได้ซ้ำนี้กับซ้ำนี้ดิ
หน่อยจะมาซักนี่ไหม พูดพูด
ใช่เอซีระบบ พุ่นกับฮูอยู่แต่ว่าเจ้าหันนะห้าง
การใส่เข้ากาที่ ใส่เข้านะอู้กับบ่มักใส่เข้ากาทุกคน
มันได้นั่งเลยทุกคนเลย มันสบาย
ใส่กลางคุ้มเด้อ
กลางว่ะ
อืมไปใส่ได้คุ้มเยอะปะนั้นน่ะ
บ่ใส่เต็มบ่
ไม่ง่ายดี ของแท้แล้ว
อืมเขาของแท้เลย
เจ้าของแท้ระบบ
อืม
เว้าละเที่ยงขวมอย่ากายขวมเมีย
อืมน่ะ
เมียเว้าต้องฟังขวมเมีย
<laughs>
เจริญทุกคน
เจริญทุกคน
กับแม่นเอ้ยเขาฟังความเมียเจริญแท้ก่อ
คุณได้
บ่
เอฟ ซี นะออกความคิดเห็น
บ่ต้องเว้ากระเทเอ้ยผู้ใดที่บ่ฟังความเมียส่วนหลายก็บ่ค่อยเจริญนะ
แม่นหวา
แม่น นอกความเมียนอกความเมีย
เคยเฮ็ดนาจะมาแสดงกามกลแคว
แม่น้องตุ๊กกับพ่อน้องตุ๊ก
อืม
นี่ทุกคน เป็นตรงนี้เนาะแล้วเราก็ใส่ไปใส่ไป
มันคือการฝีมือน่ะ
เราต้องใส่ไว้เนาะ
แมน
เราเชี่ยวชาญทางด้านการทำ เอ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แล้วก็เฮียยิโพล แล้วก็เฮียอีก
<laughs> แล้วก็เฮียอีกเนาะ
เออ
นี่ เป็นนั่นที่เป็นหูนะ เห็นบ่เห็นไกลๆนี่เป็นหู
เขาให้จะซักห้าง
แมนคันว่าเป็นข้าวให้จะซักห้าง เป็นข้าวกาจะซักที่
เพราะว่ามาเบิ่งบัดมันขึ้นวันนี้งามแต่ได้มันขึ้น
งามก็ขึ้นอ่ะ
อืม
หญ้าก็บ่ขึ้นอีกค่ะสักทีอันนี้ บ่คือเขาให้เด้
แม่นแล้ว
แต่ว่าเขาให้บ่ได้ลกเขาให้
ขึ้นไม่ยากหญ้าเดี๋ยวก็ได้ลกแล้ว
ทาแต่เกี่ยว
ป้าทุกคนหลังจากที่ใส่มาแต่พุ่นเนาะคุณ ใส่มาแต่พุ่นจนพี่
รู้สึกว่าเหนื่อย
เข้าหมดแล้ว
โอ้บาสิโผบุพอ
ต้นตาลกำลังจะไปเอา
ยังอีกเป่าหนึ่งเป่าปลายบุพอ
กวงเนาะ
นานี่มันซ่องเป่าปลายกันเลย
กุ๊กกิ๊กกาพุ่นใส่ข้าวกาให้แม่อยู่พุ่นกุ๊กกิ๊กก็ได้ตุ๊บก็ใส่ข้าวกาให้แม่อยู่พี่
อีกเป่าปลาย เป่านั่นห้ากับหมดครึ่งนึง
เคียวเฮ็ดเธอแล้วไปช่วยกุ๊กกิ๊ก จะพอสิช่วยเพื่อนี่เนาะ
เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างอีกมือต้องมาอื่นอีก
<laughs> นี่ ข้าวให้ขึ้นงามมาแล้วทุกคนนี่อันนี้เป็นข้าวแพรวจ้ะคุณ
เข้านอนนาเข้าอัน
ข้าวนอนนา อืม
ไอ้น้องขมุคน
อืม
อุ้นโอเคอุ้น
นี่ อูน ให้หมดพื้นเลยเนาะ มีหลายๆคนมักถามว่า พ่อน้องตุ๊กแม่นคนจังหวัดอันเดอร์เมืองอันเดอร์เออเอ่ออำเภออันเดอร์เมืองอันเดอร์บ่มีที่เมืองนี้อยู่ไทย นะเคยเจ้าแม่นคน
เรื่องเมืองอากาศ
คน บ้านบ้านเด้อก็
บ้านโนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์อ่าอำเภอ
เอออากาศอำนวย
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
อ่านั่นแหละ
อืม
ตำบลนาฮี
อันเดอก็ตำบลนาฮี
มันมีมันมีตำบลไหนอยู่ไทยนะ
อืม
ตำบลนาฮี
ตำบลนาฮี
อำเภออากาศอำนวย
อำเภออากาศอำนวย
จังหวัดสกล
จังหวัดสกล
มาเอาไทเกอร์ป่ะ
มาเอาเขา
เออเข้ามืด เข้ามืดว่ะ
อืม
เออ
โอ้ซักใบไปแล้วคุณน่ะ ถ้าเราหมดเครื่องเป่าซ้ำกันละ
น้องตุ๊กกำลังใส่เขา
ฮ้อนทุกคนเลย
เดี๋ยวนี้
ที่แรกดีใจมันสิเย็นเริ่มฮ้อนเขาฮ้อน
ดีหน้าแล้ว มัน
เริ่มฮ้อนเขาฮ้อน
เขาละ
ไปเมืองเทงนา
เขาละ
มาโดนละ
ไป ดึงเรื่องเมืองเทงนาไป
รู้สึกว่าแท้จริงต้องเอาตั้งมาพร้อมนะ
ไปเมืองเทงนาไป
แมน
เพื่อความสบาย
เมืองเทงนาไปเมือง
เพื่อความสบาย
เมืองเมืองเทงนา
ละเอาเขาอีกก่อน
เมืองเทงนากินไม่หมด
เขาหมดแล้ววะ
พาเข้ามาก่อนนี่กำลังมา
เขาเขากำลังมา โอ้ยฮ้อนดิ
ปุ่น สกอนบันบ้านน้องตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านพี่นั่นเลยนั่น
สากลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นตอนหนาว
หนาวยัง
ยัง ยังคิดฮอดกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้
ไม่มีผู้สาวยัง อึบ
แค่แค่ทักชื่อ
เหยียบตะกอเลย
กุ๊กกิ๊ก
มาได้มาได้มาได้แม่กวดมีได้
ไม่เห็นกุ๊กกิ๊กเลยเห็นอะไรดำๆไม่รู้
นั่นเสื้อหรือว่าอ่ะคน
ทุกคนเบิ่งน้องไทเกอร์น้องน้องชายน้องตุกนั่งอยู่พุ่นเฮ้ยเห็นไกลๆนะพุ่น น้อยๆนั่งอยู่พุ่นขาวๆไม่แมวแมวแมวพุ่น
เป่านี่คือเนี่ย
อืม
เป่าดิพอมึง เอาโล่เสื้อตัวนั้นมาได้ป่ะ
ซักเป็นคุ้มเป็นคุ้มแล้วนี่ อืม
อืม
อืม อืม อืม
นี่ เป็นหูเป็นหูไป
เสื้อเกือบเสื้อเกือบจกนี่จกหัวนี่เด้
อืม
มันก่อนนะ
นี่จกหัวนี่เด้ ตุกบอกจกหัวนี่ตุก
นี่ ทุกคนอีกเข้าเรือเขานี่ก็สิแล้วแล้วเนาะเพราะว่าอันเข้าหมดละ
แล้วเฉพาะมือนี้มือ
แล้วเฉพาะมื้อนี้มื้ออื่นมาเซอร์ใหม่
ยังอีกเข้าเปล่านี่
คันว่าอันคันว่าตอนเช้าหันฝนบ่ตกคันละแม่นแล้วมื้อนี้แล้ว
แม่น
มี เอฟ ซี คอมเมนต์ถามหาน้องต้นตาลไปสิเด้อเนาะน้องต้นตาลเราก็อยู่เฮือนอยู่ซานแหละทุกคนช่วงนี้เราไปโรงเรียนเพราะเรียนมเจ็ดละจะไปโรงเรียนส่วนน้องตุ๊กนี้เรียนม
มห้า
มห้าละบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ามันมีโควิด สิบเก้าละเขาเจ้าจะอนุญาตให้แต่มเจ็ดมสี่ปห้าไปโรงเรียน
แม่น
ส่วนมอื่นๆนั้นบ่ได้ไป
เพื่ออนุญาตให้แต่มเจ็ดกับมสี่ติดโควิดได้ด้วย
เออ
เอาเต็มเบอร์ติด
<laughs>
ช่วงนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่ก็เลยบ่เห็นหน้าเพราะว่าต้นตาลท่าน
แม่น
กรีดยางสวนนั้นทุกคนอันนั้นเป็นส่วนของอ่าพ่อโคตรเนาะเป็นส่วนของพ่อโคตรคนในบ้านนี่แหละเป็นส่วนของพ่อโคตรแล้วเพิ่นรับ รับจ้างกรีดยางก็เลยบ่มีเวลา
แม่น
เฮียนแด้รับจ้างกรีดยางไปนำ นี่ใส่เป็นคุ้มเป็นคุ้มสิไปเนาะอันนี้เข้ากาบ้านน้องอูที่ซักแบบนี้นะทุกคนบ่ได้แบบ ค่าบ่บ่ได้แบบไถ่คาดแล้วก็ว่านเนาะ ป้าน้องตุกมันขนาด <laughs>
มันตัดเอาที่
ทีแล้วเราก็ต้องเป็นที่นึง
แล้วละ น้องคุกของน้องคุกกี้ข้างแล้วไว ไวก่อนหมู่อ๋อกูว่าเห็นซักอยู่
ไม้เด้อไม้เด้อเดี๋ยวจะตัดแนว
อืม
เด้เข้าไปตัดสลีฮันเด้
อ่ะ นี่
พอได้ตาเลย
เออเอาไปแถวนี้มันสุดจ้ามันสุดแถวตุ๊ก
แถวนึง
เออ
สำเร็จ
จบสิ้นพยาคา
ตาเลือก
แล้ว
งาน
ป้าถูกเครียดอยู่ไหนนี่
ใช่
แล้ว
สำเร็จ ช่วงนี้น้อง ช่วงนี้น้องกับผมมีเวลา <laughs> ที่ได้ออกคลิปออกอยากดำ
เอาเอา
อืม
ล่อแห้งค่อยมีเวลา
<laughs>
เฮ็ดแต่เวียก
เฮ็ดแต่เวียก
ไปของห้าโมงเย็นเนี่ย
ซื้อซื้ออันซื้อลิ้นซื้อตาลเนาะซื้อแท้ซื้อล่อ <laughs> เออบ่แม่น
<laughs> ฝากซื้อกันแล้วเนาะ
ซื้อลิ้นซื้อต้นตาล มีน้องซื้อตุ๊กตา
ต่อตามืดนะ
ต่อตาหมดทัดบักต้นมาเนาะ
แม่น
ต้น
ทัดเอาทัดบักตูนเด้
ต้นตาลตุ๊กตา
ทีแรกกูเดินว่าเอาบักตูนเอ้ยเสื้อซื้อบักน้ำว่าน
พูดว่าซื้อซื้อน้ำมัน
ผมเหมาะสมเดี๋ยวเลยกับน้ำวาดกับไอ้ตัวนี่
ตูน
พูดเดี๋ยวบอก
บักตูนว่าเขาเสื้อซื้อบักตาลนะบักน้ำ
ไอ้ตัวนี่แต่มัน
เออ
ว่าน
ตอนยังน้อยวะ
เออ
เฮาบ่ฮู้เรื่องเฮายังน้อยว่าตั้งชื่อกันเด้อ ตุ๊กตา
ดอกคูณ
ดอกคูณคูณคำ
คูณคำจัน
ดำปิลี่แม่น้องตุ๊กตา
จำทะลีเออจันทลี
จันทลีแม่น้องอู รู้ซื้อก็ซื้อแม่กูอย่างม่วงก็ซื้อกูอีกตุก
แม่นอาจารย์ทะลี
จันทลีสี่ห้าเฮด
<laughs>
สี่ห้าลาด
เวลานามสกุล
เดี๋ยวไปเบิ้งน้องกรกริก แล้วนะบอกเก๊ก แล้วล่ะ
เก็บเอาเป่าพัก
ตากำลังว่าสิไปซวย เอากระแทกก็ แล้วต่างคนต่างแล้ว
เอาเดี๋ยวมากวดให้มันอันนั้นเอาอันเลย
กล้องมึงลง
เอาไม้เอาไม้มากวดให้มัน
แล้วแล้วมองนี่แล้วแล้วยังมองนั่นปะนี่
โอ้ยลูกแม
มืออื่นซักก่ระมดแล้ว
มื่นก็น่าจะแล้วเนาะ
ใส่แล้ว น้องต้นตาล
แล้วซะจะได้สบายสบาย
เฮ้ยแล้วแล้วก็
จะยาเขาให้ต่อ
ดำนาต่อ
กลับมาอีกด้วย
แล้วแล้วก็เสียยาให้ไปท่า
จะยังให้ไปท่าแล้วก็ดำนา กุกกิ๊กมาแล้วมากินน้ำแน่ๆเลย
พี่เอาติ๊กเรือ
คุณทุกคน
ไปแม่เมื่อ
พี่เอาติ๊กเรือ
ไปสปีเมื่อไปกดหัว ฮ่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวกลับบ้านรถเสือกยางหัวแถมล้อหัวรถจะไล่ห้างแถมแพงตก
อะไรไปป้า อันพี่บอกว่า บอกอีแม่ว่า แม่ตีจิกลมปางงางเลยแม่
<laughs>
เขาบอกอีแม่ แม่เจ้าก็เฮ็ดที่เผาค่อยๆแล้วเขาก็สิเฮ็ดล้มลงเอง แล้วบ่หาตังโตเว้าสุดความปุ้ง
ก็จะคือขนาด
ไป
ไปกลับบ้าน
ค่าอีพ่ออันนี้ปัดก่อน
ท้าพ่อกับแม่ปัดอันนี้คือพ่อกับแม่เป็นได้
เออถ้าปัดนี่ก่อนมา นี่แล้วก็ใส่ใบไม้มาปัด
ค่ะ ลูกกับม้วนคืนไม่รู้ลูกลูกเออลูกกลับไปกลับมาแม่เข้าใจป่ะ เอออันนี้เรามาปัดไปเดี๋ยวนั้นมันก็สโลอยู่หมด
ปัดเพื่อให้ขี้ดินท่มเข้าไว้
หรือว่าเขาบุษราฝนตกมาเขาสิออก
ที่ออกจาก
Yes sir
ออกจาก
นะนี่
เออไอ้สั้นน่ะลูก
ปัดไปปัดมา
เออ คำหูได้ตานนี่
อืม
เอียงมันบ่มีที่ดิน
แม่นแล้ว
อืม
มันก็โอ้เจอนะมีลูกชายผู้เดียวนี่ก็ฮู้พ่อฮู้ขวบ
บักเกอร์เป็นลูกสาวเหรอลูกชายผู้เดียว
ลูกสาวนี่ก็โอ้เจอเสี่ยงกว่าแม่เก๊ก
<laughs>
เพียงฟาดไม่ตกคำ
เถียงคำไม่ตกฟาก
แม่นแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป แม่เอ้ยสลียูทูบเจ้าต้มซุกหรอวะ
โอ้ยผมไม่กินหมดล่ะ
ปลา
นี่เป็นหลานขับมันกินหมดล่ะ เอาไปต้มมือเอาไปนึ่งแรงไหม
เอาไปนึ่งไหม
ตัวเดือเจ้าว่าเจ้าเสี่ยวเฮิรนอีแม่ฮะนะเอาแล้วจะบอก เอาว่ะ
คนตู้
เออ เฮก็นี่ต่อนี่ปัดไปเรื่อยๆนะทุกคน ปัดไปค่ะ
ดินดินกระถมบัดนี้
เนียน ปัดไปปัดไปดินกระทุ่มหน่อย
โอ้แฟนขึ้นเลยเด้อ
อืม เออเออ
เนาะ
เกาหลีแล้วเป็นคนเดียวเลยอะ
อืม ปัดไปเรื่อยๆ
โอ้
เบิ่ง
ไป ไปบัดนี้เยี่ยมตัวกลับบ้านกัน
ไปไปสิไปซ่อนหอบอยู่เสือ
เอาแม่ตัวจะไปเสือสัน
เอาแม่บอกไป
ที่มันเดิม
เอานี่ทุกคน อ่า หลังจากใส่ข้าวกาแล้วเนาะ อูกับตุกกับกุกกิ๊กกะสิพากันย่างเมื่อเนาะ เพราะว่าบ่ได้เอารถมา มื้อเช้านี้ฝนตกแฮงก็เลยบ่กล้าเอามาเนาะ ก็เลยมื้อนี้สามไอ้น้องก็พากันย่างกลับคือเก่าตอนมากันย่างมาเนาะ
เมื่อยแหง
<laughs> เมื่อย
ตอนมากับย่างตอนกลับ
ได้สลี
กับย่าง
น้าสาวเอาสลีให้เนาะ
มันนึกว่านี่วันพฤหัสว่ะ
เมื่อ สุหนึ่งเมื่อต้มสู้แม่ตู้กินอยู่เฮือน
เออ แม่น่ะเออคือบ่จื้อ เออบ่ได้เหีย
ถามมื้อนี้วันพฤหัสก็เนาะวันศุกร์วันเกิดไอ้บิ๊ก
มาไปหาแล้วอ่ะ เออ เออทุกคน วันศุกร์แม่นวันเกิดบิ๊กตอรี่อ่าอายของกุ๊กกิ๊กเนาะทุกคนเนาะ ฝากอวยพร บิ๊กตอรี่ผ่านคอมเมนต์เด้อเดี๋ยวน้องอู้ไปอ่านเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังเลาะตอบคอมเมนต์เนาะอู้มีข่าวเวียกหลายเนาะช่วงนี้นะทุกคน คือที่เห็นนั่นแหละ
ซีสะพายอีกได้บ่ได้บอกได้
แม่น
เออที่สะพ้ายวันเกิดเนาะแต่ว่าบ่บอกเนาะ
เพราะว่าไอ้บิ๊ก แต่แต่ละปีไอ้บิ๊กมักลืม
เห็นบ่
อืม
มื้อเดียววันเกิด
มื้ออื่น
มื้ออื่น
อ๋อมื้ออื่น ไปเบิ่งที่ซ่องน้องตุ๊กเนาะอูอาจแค่ไปร่วมงาน แต่ว่าอาจจะบ่ได้แบบเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กเป็นคนเฮ็ดคลิปเนาะ
เพิ่นดอกสะพายเฮาก็ได้
<laughs>
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ฮู้อีกก่อ
เออเว้าดังแล้วมันมา
มัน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 บ่จื้อว่ะ
อืมเราบ่
นี่ทุกคนแต่ก้อนเที่ยงนาน้องอู้จะอยู่นี่ได้ทุกคนเทิงนี้ได้
แม่นเฮ็ดงานเฮาก็อยู่เทิงเฮาเสียสิ
สิไปอยู่พี่จักเทือกูกิกอยู่พี่
เฮ็ดงานเฮา
ตอนนั้นน่ะ
เชื่อตัวอยู่สะดวก
โอ้เรียกเรียกเรียกบิ๊กอะไร
ไปแล้วไปไปไป ไปแล้ว
อิ้ว
<laughs> นึ่งข้าวไทยเด้อ
โอ้ยเปิดว่า
<laughs> นี่
รู้สึกว่าเจ็บท้องกิน
สิกะพากันเมื่อเฮือนเมื่อซานเนาะ
กินสลี
คือบ่ม่วนอยู่แบบไอ้บิ๊กนะแต่ละมือเราเอามือเนาะ มื้อนี้มันเกิดของกอง
ทุกคนเดือนหน้านี่ก็เป็น เดือนหน้านี่ก็เป็นวันเกิดน้องตุกเนาะ
แม่นเพราะว่าเพราะเพราะว่าบิ๊กลื่นเดือนหนึ่ง
เป็นวันเกิดน้องตุก เออ เกิดปีเดียวกันกับบิ๊กตาลี่แต่ว่า บิ๊กตาลี่นั้นเป็นอ้ายหนึ่งเดือนเนาะ เกิดเดือนหกเออ อ่าบิ๊กตาลี่เกิดเดือนมิอ่ามิถุนาส่วนตุกเกิดเดือนกรกฎเนาะ เกิดวันเดียวกับอ่า ท่านสุภานุวงศ์เนาะประธานประเทศคนแรกของประเทศลาวทุกคน
เจ้านะ เบอร์เบอร์ดี้แล้วเกิดพร้อมทันไกรสอนพรหมวิหาร
แม่นว่ะ
อืม
เออ
เดือนเดียววันที่เดียวแต่คนละปี
เออ
คนละคันปีเดียวกันที่เราจะยิงอยู่
นี่เนาะทุกคนกะเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกคอกนาเนาะกะบ่ได้แบบหั่งแบบมีแล้วก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากเนาะบ่ถึงขั้นกับว่าข้าวขาดแรงแกงขาดง่ายเนาะบ่ถึงขั้นกับว่าอดอดยากยากๆเนาะก็พอมีอยู่มีกินทุกมื้อกินอิ่มทุกมื้อแต่ว่าก็บ่ถึงขั้นสิรวย
แม่นแล้วก็บ่ถึงขั้นที่ทุกข์แค่ทุกว่า
<laughs> แม่น แล้วก็บ่ถึงขั้นสิทุกข์แท้ทุกข์ว่าจนแบบว่าอึดๆยากๆบ่มีอันสิกินสินะก็บ่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ
เพราะว่าบ้านเราเป็นธรรมชาติ
กะ เออบ้านเฮาก็ธรรมชาติอันของกินเออเจ็บมือจับแล้วก็ดู
หากินง่าย
หากินง่ายเด้
อ่ะ ของกินบ้านเฮาก็คือกินช่วงหน้าหน้าหน้าฝนเนาะนี่ก็คือกินปลากินกบกินเขียด กินหน่อเนาะแบบนี้เนาะ
กล้องจับได้ไหม
พลาดยาว พลาดยาวได้ยาว
พระราชว่ากินกินกินเขียดกินปลากินนอกกินอะไรแบบนี้ของธรรมชาติที่หาได้เนาะคันถ้าของที่หาบ่ได้กะ เป็นพวกอาหารทะเลกะกะจะเห็นคือที่น้องอูเฮ็ดคลิปเขาเนาะ
รถยนต์
โดนๆเขาจะได้กินเทื่อนึงแต่ว่าเขาก็บ่ได้กินตลอดเนาะเพราะว่าราคามันสูง พวกเขาก็บ่มีเงินจะไปซื้อมันเนาะโดนๆเขาก็จึงสามารถเก็บเงินได้แล้วก็ไปซื้อกินเนาะถ้ากินตลอดก็คือทุกข์
แม่น
<laughs> นี่เนาะเป็นวิถีชีวิตของพวกเขา
แล้วคำ โทรศัพท์เจ้า
ถ้าให้กิน
สามไอ้น้อง
คือบ่ไว้ไหน
ตลอดก็กินได้นะมันสิตก
ฮะ บ่เป็นอย่างเอาไว้นอกนี่ก็ได้
ตกมาห้าชั่วโมง
<laughs> อันนี้นอกนอกเพิ่นมีบ่วะ
ลักลาก เดี๋ยวลักไล่
<laughs> นี่กะพวกเราสามคนกะ
อย่าเอาต้นไม้ที่นี่
สิปิดคลิปลาไปเพียงเท่านี้เนาะอู้กะซีเมื่อเฮือน เพราะว่าปล่อยแม่กับแม่แม่แม่ตู้กับแม่จันอยู่เฮือนทาเนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสามไอ้น้องเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อมีหลายคนก็บอกว่า <laughs> สิปิดคลิปยังไม่ปิด <laughs> มีหลายคนก็บอกว่าให้เฮ็ดซองให้กุ๊กกิ๊กแด้อันเด้อค่ะนะก็คืออ่าอนาคตกะซีอาจจะได้ตั้งให้น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่เนาะกิ๊กเนาะ
อืม
เก็บเกี่ยวประสบการณ์จักหน่อยก่อนเนาะใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะฮูนั้นฮูนี้จักหน่อยก่อนเนาะ <laughs> แล้วจังค่อยจะเฮ็ดให้เนาะ <laughs> จังใดพวกเรากลับเป็นไอ้น้องกันก็ช่วยเหลือช่วยเหลือกันเนาะทุกคน บ๊ายบาย
ยาวเติบ
อ่า
<laughs>